สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ด กับข้าว ไทยๆจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันเนื้อมันเหลืออยู่ ไปที่นี่ไป ห้างไปพ้อ บักเขือก็เลยสิเอามาแกงเป็นแกงเผ็ดเนื้อใส่บักเขือเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเราจะเอาพริกแกงแดงเรานะคะ เนี่ยค่ะ พริกแกงแดง ไปคั่วกับน้ำมันก่อนนะคะ คั่วกับน้ำมันพี่น้อง อันนี้เนื้อค่ะ เนื้อของเฮาเนาะค่ะเนาะ พอมันหอมได้ที่แล้ว เอาเนื้อลงมาคั่วพี่น้อง กลิ่นของพริกแกงมันจะ เขาเอิ้นหยังล่ะ กลิ่นของพริกแกงจะ กลบกลิ่นเนื้อของเฮา แล้วเฮาก็จะใส่กะทิพี่น้อง กะทิ ใส่กะทิลงไปนะคะ เฮาสิเฮ็ดเป็นแกงกะทิพี่น้อง โอ้ หอมพริกแกง ผู้ใดสิมัก ทำเป็นแกงเขียวหวานก็ได้เด้อค่ะ แต่มาดามน่ะ แกงเผ็ดเนี่ย แกงเผ็ดนี่ของอร่อยเด้อเนาะค่ะเนาะ เนื้อเฮาสุกละ เนื้อมันเริ่มสุก เฮาก็จัดการเอา กะทิใส่เนาะค่ะเนาะ เอากะทิใส่ แล้วก็ สูตรบ่ตายโตเด้พี่น้อง เฮ็ดแซ่บเจ้าของ ใส่น้ำลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็นี่บักเขือเนาะพี่น้อง บักเขือม่วงนะคะ บักเขือม่วง บักเขือม่วงเนาะ ใส่ลงไปเลย อัน เฮาจะปิด เฮาจะเอาฝาใดมาปิด เดี๋ยวก่อน เอาฝานี้มาปิดเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เบิ่งอันหุงข้าว หุงข้าว นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ หุงข้าวอัน หม้อรินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อข้าวยี่ห้อนี้มาลองเบิ่ง ตอนแรกว่าจะสั่งข้าวเนาะพี่น้องเดี๋ยวมา เดือดปุ๊กๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็จะใส่ชูรสลงไปค่ะ มากน้อยใส่น้อยมากหลายใส่หลายๆพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ เราต้องซีมมันก่อนนะคะเพราะว่า พริกแกงนะส่วนมากมันจะเข้มอยู่แล้วเนาะ พริกแกงส่วนมากมันจะเข้มอยู่แล้ว แกงเนื้อใส่บักเขือม่วงมือนี่ แซ่บอร่อยแน่นอนนะคะทุกคน
Där är
เดี๋ยว ใส่รสดีลงไปจักหน่อยค่ะ มะเขือนี่เราบ่ต้องอันโดนเด้อพี่น้อง แป๊บเดียวมันถูกไฟแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วจ้ะ อันนี้มันบัดแซ่บ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปจ้ะพี่น้อง พริกของเราแล้วก็ ใบโหระพาเมืองนอกไม่ใช่ใบโหระพาบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันใดมันพอทดแทนได้เราก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องค่ะเรียบร้อยนะคะ รสชาติ บ่ได้ จำกัดว่าส่ำใดส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ผงรสผงปรุงเราน่ะ จำกัดว่าซีมเอาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ